นี้นะครับเราจะได้พูดคุยกันถึงอาการของโรค2อาการด้วยกันนะครับที่คุณผู้ชมอาจจะเข้าใจว่ามันมีอาการคล้ายๆกันจนบางท่านมีความเข้าใจผิดว่ามันคือโรคเดียวกันนั่นก็คือโรคกระเพาะอาหารกับโรคกรดไหลย้อนนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งที่เราได้เรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพปั้นทองนะครับมานั่งคุยกันตรงนี้ก็เพื่อจะเป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมครับ
มีปัญหาเรื่องของกระเพาะ เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังเนื่องจากหน้าที่การงาน
เป็น เจ้าหน้าที่แนะนำผลิตภัณฑ์ค่ะคือเกดทำตรงนี้มา18 ปี แล้วก็เป็นเรื้อรังอย่างนี้มาตลอดมาเป็นหนักเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ขนาดไหนครับ
คือ2 ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ๆก็จุกหน้าอกหายใจไม่ออก
ครับ
หายใจไม่ออกแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีเราเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าเป็นหนักมากกว่ายืนไม่ได้ค่ะมือไม้เหงื่อนี่แบบ เหงื่อไหลเลย
ใจสั่น
ใจสั่นด้วยแล้วเหมือนใจจะขาดอ่ะ
เหงื่อแตกเลยอะว่างั้น่อ่าฮะ
ใช รู้เลยเวลาคนจะขาดใจตายมันคงเป็นแบบนี้นะเพราะมันหายใจไม่ออกเลยเสร็จละลูกน้องก็พาไปส่งโรงพยาบาลตำรวจใกล้ๆกับที่ทำงาน
โอ้ โอ้ถึงกับเข้าโรงพยาบาลเลย
ใช่ค่ะคือจริงๆเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นโรคกระเพาะ
ครับ
แต่ว่าเราไปหาหมอทุกครั้งหมอก็จะบอกว่าคุณต้องทานอาหารอ่อนๆนะคุณต้องทานข้าวให้เป็นเวลานะซึ่งมันทำไม่ได้อยู่แล้วคือถ้าทำได้เราก็ต้องลาออกจากงานเท่านั้นหมอเขาก็เช็คเขาก็บอกว่าเป็นกระเพาะเรื้อรังนะแล้วก็มีแผลในกระเพาะ
อืม อือฮึ ทะลุ
ใช่ทะลุเลยแล้วเขาก็จัดยามาให้เหมือนเดิมยาลดกรดมั่งยาช่วยย่อยมั่งเหมือนเดิม
กระเพาะทะลุเออ
นะคะก็คือมันก็อาการก็กลับมาปุ๊บเราทานยาก็ดีขึ้นนิดนึง
ครับ
แล้วก็เราเป็นคนที่ทานอาหารรสจัดอยู่แล้ว
อืมโอ้
แต่มันมีบางช่วงบางทีที่เราเป็นหนักบางทีเราถึงเวลาทานข้าวแล้วเราไม่ได้ทานอย่างเงี้ยพอเราทานลงไปปุ๊บเนี่ยมันจะแสบท้องมากแสบเหมือนเวลาเรามีแผลเราพลิกไปโรยอะค่ะ
อืมอืม
ทรมานมากแล้วก็มันจะปวดสันหลังมากปวดปุ๊บเราจะทำอะไรไม่ได้เลยต้องนั่งอย่างเดียวหรือไม่ก็ต้องเข้าห้องนวดหน้าแล้วก็นอนบนเตียงเอาผ้ามาพันแล้วก็นอนคว่ำ
อืม ไปรู้จักกับบิมได้ยังไง
ก็มีเพื่อนมาแนะนำค่ะพอเราลองกินไปมันมหัศจรรย์จริงๆเกดกินไปประมาณ2
อืม
อาทิตย์
ครับ
ประมาณ15 วันเอ๊ะทำไมอาการเรามันดีขึ้นทั้งๆที่พฤติกรรมการกินเราก็เหมือนเดิม
ครับ
เหมือนเดิมทุกอย่างแล้วทำไมเราถึงไม่แสบท้องไม่ทรมานเหมือนเดิมแต่ถามว่าท้องยังอืดบ้างก็มีนิดหน่อย
อืม ครับ
แต่ว่าอาการต่างๆไม่มีเลย
ก็ยังเหมือนพฤติกรรมเหมือนเดิม
ใช่พฤติกรรมเราเหมือนเดิมทานทุกอย่างเหมือนเดิม
เช้ากาแฟขนมปัง
ใช่ค่ะ
เที่ยงข้าวหมูข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ใช่ค่ะ
ตกเย็นก็ไม่ทานอีก
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเราคุยกันถึง2โรคนี้ก่อน
ค่ะ
โรคกระเพาะเนี่ยก็ทำความเข้าใจกันได้ไม่ยาก
ค่ะ
อาจจะเป็นโรคมาแต่ไหนแต่ไรละนะครับแต่โรคใหม่ล่าสุดน่าจะเป็นโรคกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนค่ะ
ซึ่งมันจะมีอาการอะไรบ้างครับอาจารย์
ต้องบอกว่ามันเป็นความเหมือนที่แตกต่าง
ครับ
คืออาการบางอย่างเนี่ยมันจะเหมือนกัน เช่นมีการปวดแสบ บริเวณลิ้นปี่
ก็คือช่วงนี้นะฮะ
ปวดท้องแน่นท้อง แน่นท้อง แล้วก็จุกเสียดอะไรเงี้ยนะฮะ
มีเหมือนกับ
เหมือนอาหารไม่ย่อย และมีแก๊สอยู่ในกระเพาะเยอะ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นอาการทั่วๆไปที่เราพบ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ย มันจะมีอาการที่แตกต่างออกไปเล็กน้อย
อืม
ก็คือว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยจะเจ็บบริเวณลิ้นปี่
เจ็บเลย
ค่ะเจ็บบริเวณลิ้นปี่เหมือนกับเป็นโรคหัวใจ
อืม
บางคนคิดว่าอาจจะเป็นโรคหัวใจแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะมันขึ้นมาสูงหน่อยแล้วก็
ก็คือขึ้นมาสูงหน่อย
มันจะมีแบบเจ็บคอ
เหมือนจะไอ ใช่
มันเจ็บคอแล้วก็เหมือนกลืนอะไรไม่ค่อยลงเหมือนมีก้อนติดที่คอ
ผมเคยเป็นคือมันจะเหมือนกับ
ค่ะ
<coughs> เนี่ยฮะติดอยู่
อันนั้นแปลว่ามันออกนอกหลอดอาหารละ
โอ
คือมันมีสอ้งอย่างนะคะถ้ายังอยู่ในหลอดอาหารก็คือเจ็บคอเหมือนมีก้อนติดคอนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ ถ้ามันออกนอกหลอดอาหารเพราะว่ามันจะติดต่อกับหลอดลมด้วย
ครับครับ
มันไปที่กล่องเสียงก็ทำให้เสียงแหบแล้วก็ไอเรื้อรัง
อืม อือฮึ
ค่ะ
นั่นแหละครับที่
แล้วก็ โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นกรดไหลย้อนเราจะรู้สึกเปรี้ยวหรือขมในปากเพราะว่ากรดมันไหลขึ้นมาใช่ไหมฮะหรือบางทีมีน้ำดีขึ้นมาด้วย
อ๋อ เวลาเรอหรือเวลา
จะรู้สึกเปรี้ยวหรือขมในปากด้วยอันนี้ก็จะเป็นกรดไหลย้อนค่ะค่ะ
อืมก็จะมีกลิ่นเหม็นมากอือฮะคราวนี้โรคกระเพาะพอสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเกิดจากหลายๆสาเหตุ
ค่ะ
รับประทานอาหารไม่เป็นเวลา
ใช่ฮะ
รับประทานของแสลง
ใช่เครียด
เครียด
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหมฮะอาจารย์
ก็ ส่วนใหญ่โรคกระเพาะนี่จะมาจากความเครียดกับการที่รับประทานอาหารไม่ตรงเวลาซะเป็นส่วนใหญ่
อืม ครับ
แต่ว่าอาการจะกำเริบเมื่อไหร่ก็กำเริบเมื่อเรากินของแสลงกินของรสจัดอะไรพวกนี้นะคะ
อืม ครับแล้วกรดไหลย้อนล่ะครับ
กรดไหลย้อนนี่ อาจจะมีสาเหตุมาจากการที่หูรูด ที่อยู่ระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารเนี่ยมันอ่อนแอ
หูรูดระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารคือปกติมันจะเป็นท่อลงมา
ค่ะ มันจะเป็นท่อลงไปแล้วก็มันก็จะเปิดให้อาหารลงไปในกระเพาะแล้วมัน
ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เราเรียกว่าหูรูด
ค่ะ ค่ะแล้วมันก็จะปิดใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ให้อาหารไหลย้อนกลับ
ย้อนกลับ
ฮะแต่ถ้าหลอดอาหารอ่อนแอหรือมีแรงอะไรที่กดทำให้หูรูดนั้นเปิดอาหารมันก็ย้อนขึ้นมาได้
เหมือนท่อน้ำ
ใช่ค่ะ
ที่มันไหลย้อนกลับไปได้อ่าฮะ
ค่ะค่ะ ทีนี้สาเหตุที่หูรูดอ่อนแอก็มีหลายอย่าง
ครับ
เช่นดื่มเหล้าสูบบุหรี่กินอาหารรสจัด
อืม
กินอาหารของมันๆของทอดไขมันหรือทานเยอะเกินไป
โอ้
มันบีบไล่ไม่ลงมันก็ดันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กาแฟก็มีผล
กาแฟก็มีผลนะ
อ่าอ่าฮะนั่นก็คือสาเหตุของการเป็นโรคกรดไหลย้อน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวิธีการรักษาคุณหมอจะเข้ารักษาทั่วๆไปยังไงฮะ
ก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองนะฮะถ้าสมมุติว่าปวดท้อง
ครับ
มีอาการคล้ายๆโรคกระเพาะคุณหมอก็จะให้ยาลดกรด
อืม
นะฮะ ถ้าสมมุติว่าแต่ว่ายังไงก็ตามคนนั้นจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองก็คือ
ครับ
อาจจะต้องทานอาหารน้อยลง
อ่า
ทานมื้อเล็กๆแต่ทานหลายมื้อ
เคี้ยวให้ละเอียดอ่า
ค่ะเคี้ยวให้ละเอียดแล้วก็อย่าทานของทอดของมันของรสจัด
อ่าฮะ อ๋อ อือฮะ
แล้วก็ ทานเสร็จแล้วก็อย่านอนทันที
อย่ารีบเอนตัวนอนควรจะพักให้อาหารได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ย่อยสักเล็กน้อยก่อนอ่าฮะ
ใช่ค่ะค่ะเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผมเห็นจะมียาให้รับประทานด้วย
ค่ะยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาที่ รักษาอาการปวดท้องมากกว่านะคะหรือบางทีเราอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหมอก็จะให้ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม ครับ อือฮึซึ่งในลักษณะของการรักษาโรคกระเพาะเนี่ยปัจจุบันนี้อาจจะไม่ยากละเพราะว่าเราเข้าใจว่าคุณหมอก็จะให้ยาตามปกติ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โรคกรดไหลย้อนก็จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ใช่ค่ะรวมกับการใช้ยา
นะครับควบคู่กับการรับประทานยาสักเล็กน้อย
ค่ะใช่ค่ะ
คราวนี้ผมเรียนถามอาจารย์ว่าถ้าเอาในกรณีของโรคกระเพาะก่อน
ค่ะ
ถ้าไม่รักษา ปล่อยให้มันเรื้อรังมันจะเกิดอะไรขึ้น
แผลนั้นก็จะอักเสบเป็นแผลเรื้อรัง ถ้าเป็นแผลเรื้อรังนานเข้านานเข้ามันก็จะมีการของเซลล์
อืม ครับ
ค่ะซึ่งอันเนี้ยถ้าปล่อยให้เรื้อรังไปนานๆเซลล์นั้นเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์เนื้อร้ายก็ได้
ก็คือมะเร็ง
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
แล้วส่วนกรดไหลย้อนล่ะครับ
กรดไหลย้อนก็เหมือนกันกรดไหลย้อนนี่เราจะสังเกตว่าทำไมที่กระเพาะเนี่ยหลั่งกรดได้
อืม ครับ
เพราะกระเพาะมีเมือกเคลือบอยู่
อืม
แต่ว่าหลอดอาหารเนี่ย มันไม่มีเมือกเคลือบมันเป็นผนังที่ค่อนข้างอ่อนแอมันจะไม่ทนต่อกรด
ไม่มี อืม อ๋อ มันใช้แค่เป็นทางผ่าน
ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อกรดไหลขึ้นมาเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดแผลเกิดการอักเสบได้
ไม่ใช่เป็นที่ย่อย อ๋ออืม
ซึ่งถ้าเกิดการอักเสบแบบเรื้อรังแล้วไม่รักษาเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็โอกาสที่จะเซลล์เปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์เนื้อร้ายก็มีได้
อืมซึ่งบางท่านคุณหมอบางท่านเตือนเลยนะครับว่าถ้าเกิดกรดไหลย้อนเนี่ยรุนแรง
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบเรื้อรัง
ค่ะ
อาจเสียชีวิตได้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันน่ากลัวอย่างนั้นเหรออาจารย์
น่ากลัวถึงขนาดนั้นเลยฮะ
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมเองนะครับจะต้องดูแลแล้วก็สังเกตพฤติกรรมของตัวเองนะครับคราวนี้เนี่ยการรักษาอย่างที่อาจารย์บอกก็คือเปลี่ยนพฤติกรรม
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ใช้ยารักษาควบคู่กันซึ่งมันเป็นปลายเหตุ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้นเหตุสาเหตุจริง
ต้นเหตุสาเหตุก็มาจากพฤติกรรมของตนเองนั่นแหละฮะไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะหรือว่าเป็นกรดไหลย้อน
ๆอืม ครับ
นะฮะมันมาจากทั้งความเครียดการทานอาหารที่ไม่ถูกต้องการ
อืม ครับ
ทำอะไรอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำเช่นสูบบุหรี่ดื่มเหล้าอะไรพวกนี้มันเร่งการหลั่งกรดทั้งนั้นเลยนะฮะ
อืม อืมอืม
ก็ถ้าปรับพฤติกรรมตัวเองได้
อืม
อาการมันก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแต่ถามว่าหายไหม
ครับ
บางทีอย่างในโรคกระเพาะที่เป็นโรคกระเพาะเรื้อรังเนี่ยนะคะบางทีหมอจะให้ยาปฏิชีวนะด้วย เพื่อไปฆ่าเชื้อชนิดหนึ่ง
อืม ครับ
คือ Helicobacter pylori
ครับ
ซึ่ง เชื้อตัวนี้มันจะหลั่งสารพิษออกมา
อื
แล้วสารพิษเนี่ยมันจะไปก่อให้เกิดการหลั่งของ interleukin 1 ที่จะก่อให้เกิดการอักเสบต่อไป
อืม อืมเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหาย
ใช่ค่ะถ้าเชื้อนี้ไม่หายไปมันก็เป็นเป็นหายหาย
อ่า
หรือพฤติกรรมของคนคนนั้นไม่เปลี่ยนแปลงไป
ครับ
ยังคงทานอะไรเหมือนเดิมที่เคยทานหรือ
อืม
อดอาหารเป็นบางมื้อหรือทานอาหารไม่ตรงเวลาหรือทานอาหารเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม
อันนี้มันก็จะเป็นเป็นหายหายเรื้อรังไปเรื่อยๆไม่หายขาด
ไม่หายขาด เพราะฉะนั้นโรคกระเพาะกับโรคกรดไหลย้อนทั้งสองโรคเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากพฤติกรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็จะช่วยได้
ค่ะ จะช่วยได้แต่สำหรับกรดไหลย้อนนี่บางครั้ง อาจจะมาจากกรรมพันธุ์ก็ได้ที่หูรูดไม่แข็งแรง
อ๋อ อือฮึ
นะคะหรือพฤติกรรมบางอย่างเช่น คนที่ทานอาหารเยอะๆทานอาหารมันทานของทอดทานรสจัดเนี่ยหมอเขาจะบอกเลยว่าไม่ควรนอนตะแคงขวา
ครับ อืม ด้านขวา
ค่ะ ทำไมถึงไม่ให้นอนตะแคงขวาเพราะว่ากระเพาะเนี่ยมันอยู่ทางด้านซ้ายพอหลอดอาหารลงมาเนี่ยมันก็จะโค้งขึ้นอย่างนี้เป็นกระเพาะใช่ไหมฮะ
อือฮะ
ถ้าเรานอนตะแคงขวาเนี่ยกระเพาะมันจะทับหลอดอาหารอยู่นิดหน่อยตรงหูรูดเขาบอกว่าการทับอย่างนั้นอ่ะมันทำให้แรงดัน
อือฮะ
ในกระเพาะเนี่ย แรงดันเพิ่มขึ้นแล้วก็หูรูดอ่อนแอ
อ๋อพื้นที่มันเล็กลงมันก็จะย้อนเร็ว
มันจะเปิดง่ายค่ะมันจะเปิดง่ายพอเปิดง่ายมันก็ไหลย้อนขึ้นมาได้
อุ๊ยกระเพาะทุกคนจะไปทางเดียวกันเหมือนกันไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีพฤติกรรมเหมือนคล้ายๆกับเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยจำไว้อย่าเพิ่งนอนตะแคงขวา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละนะครับในเรื่องของโรคกระเพาะในเรื่องของโรคกรดไหลย้อนเราเคยคุยกับคนที่มีประสบการณ์เรื่องของบิมมา
ค่ะ ค่ะ
ได้สัมผัสได้รู้จักกับบิม
ค่ะ
แล้วก็ หาย
ค่ะ
อันนั้นเป็นอาการที่จะช่วยให้หายขาดไหมฮะ
มันก็ควบคู่ไปกับพฤติกรรมของตัวเองด้วยนะคะ
อือฮึ
คือที่ส่วนใหญ่หายเนี่ยเนื่องจากว่าบิมเนี่ยมันมีฤทธิ์ที่ฆ่าเชื้อ
ครับ
เฮลิโคแบคเตอร์ไพโรไลได้
อืมอืม
นะคะ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่มันไปขจัดเชื้อ
ครับ
ถ้าเชื้อไม่มี
อือฮึ
อาการอักเสบมันก็จะค่อยรักษาตัวเอง
อืม
แล้วก็หายได้แต่อันนี้ต้องควบคู่ไปกับพฤติกรรมด้วย
อือฮึ ครับ
ว่าถ้ายังมีพฤติกรรมเหมือนเดิม
อืม
ยังกินอาหารรสจัดกินอาหารไม่เป็นเวลา
อืม
กรดนี่มันหลั่งตามปกติของมันอยู่แล้ว
อือฮึ
มันก็มีโอกาสที่จะคืน
ไม่มีทางหายแน่นอน
อย่างนั้นไม่มีทางหายแน่นอนแต่ถ้าอยากจะหายก็คือ
อ่าฮะ
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็
ใช้ยาตามหมอสั่ง
อือฮึ
แล้วก็บิมก็จะช่วยในการขจัดเชื้อได้
ผมถามถ้าในกรณีอย่างนี้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วบิมเข้าไปช่วย
ค่ะ
ยาไม่จำเป็นเลยหรือเปล่า
ขั้นต้นอาจจะจำเป็นเพราะว่าบางครั้งเราจะมีอาการปวดท้อง
ครับ อืม
ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดใช่ไหมฮะ
นะฮะ
ซึ่งอันเนี้ยยังต้องอาศัยยาในการควบคุมอาการอยู่
ครับ
แต่ว่าถ้าบิมไปสักพักหนึ่งแล้วอาการพวกนี้หายไป
อือฮึ
หมอก็จะหยุดยาเอง
ไม่จำเป็นต้องใช้ยา
ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นอยู่นะครับแล้วก็ได้รู้จักกับบิมแล้วยังไงก็จะต้องรับประทานยาควบคู่ไป
ใช่ค่ะ
จนกว่าหมอจะสั่งให้หยุด
ค่ะ
นะครับพอหยุดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมควบคู่กับการบิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับให้เป็นประจำนั่นเองอย่างที่อาจารย์บอกว่าบิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจาก
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ค่ะ
มังคุดบัวบก
งาดำ
ฝรั่งงาดำถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไปทำปฏิกิริยาอะไรในเรื่องของโรคกระเพาะกับกรดไหลย้อนครับ
เราพบว่าสารจากมังคุดคือ GM1 เนี่ยมันไปยับยั้งการหลั่ง interleukin 1 ได้
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ
อือ
Helicobacter pylori ได้ด้วย
อือ
ซึ่งอันเนี้ยถ้าหยุดการหลั่งของ interleukin 1 การอักเสบก็จะลดลงแผลก็จะ
ครับ อือฮึ
ค่อยๆรักษาตัวเองขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะหายไปได้ในที่สุด
ครับ อือฮึ อันนี้คือโรคกระเพาะ
ค่ะนี่คือโรคกระเพาะ
แล้วในกรดไหลย้อน
ในกรดไหลย้อนก็จะคล้ายๆกันถ้าคุณมีแผลที่หลอดอาหารหรือที่กระเพาะ
อืม ครับ
มันก็จะใช้วิธีการรักษาเหมือนกัน
อืม
มีสิ่งหนึ่งที่จะทำให้หูรูดค่อยๆแข็งแรงขึ้น
ครับ
นะฮะก็คือว่าเราต้องปรับพฤติกรรมในการกินอย่างที่บอกนะฮะ
อืม อือฮึ
แล้วก็คนที่มีอาการกำเริบเนี่ยโดยปกติเขาจะให้นอนหัวสูง
ครับ
แต่ไม่ใช่เอาหมอนหนุนให้หัวสูงนะคะ
ฝืนธรรมชาติจนเกินไปใช่ไหม
คือ ต้องปรับตัวให้สูงตั้งแต่เอวขึ้นไปอะฮะ
ตั้งแต่ อ่า
คือ เอาพนักขึ้นอย่างน้อย 6นิ้วใช่ค่ะเหมือนเอนนอน
เหมือนแค่เอน แต่ไม่ได้นอนราบแล้วนอนชันหัว
ค่ะไม่ได้นอนราบ ค่ะอย่างนี้ก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้คือการปรับพฤติกรรม
ค่ะ ค่ะ
การรับประทานของมันจนเกินไปของแสลงหรือว่าของมันของทอด
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็ไม่ได้ช่วยแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจะช่วยได้เร็วขึ้น
ค่ะ จะช่วยได้เร็วขึ้นค่ะค่ะ
แล้วก็ควบคู่กับบิมไป
ค่ะควบคู่กับบิมค่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยบิมก็จะไปทำให้ภูมิคุ้มกันทำให้ร่างกายองค์รวมเราแข็งแรงขึ้นด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะหาความรู้ต่างๆเหล่านี้ในเว็บไซต์ของเราได้นะครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณอาจารย์ดร.อำไพพันทองมากนะครับที่มาให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของโรคกระเพาะและโรคกรดไหลย้อนครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ